พี่ผู้ปันกุมารที่มีอาวุธห้า อยู่ในตัวเหมือนกัน คือพร้อมที่จะใช้อาวุธทั้งห้าอย่างคล่องแคล่วเหมือนกัน ทีนี้อาจารย์ก็มอบอาวุธทั้งห้าอย่างให้ด้วย แต่นี่ก็พอแล้วก็จบวิชาจบแล้วนะอาจารย์ก็บอก วิชาที่เราสอนเนี่ยจบแล้วกลับไป หาพระบิดาได้แล้ว แต่นี้ก็พอ ชายหนุ่มคนนั้นก็มาเดินมา โอ้ถ้าเดินทางโค้งเนี่ย มันก็ไกลเกินไป ถ้าเดินทางตรง มันก็มีเขาว่ามีอมนุษย์ มียักษ์คอยจับคนกินอยู่ แต่ถ้าเราเดินทางโค้งก็ไกลเกินไปเอาเรามีอาวุธทั้งห้าอยู่แล้ววะ เราไปตรงๆนี่แล้ววะอะไรมันจะมาก็มาได้สู้มัน นักสู้ ไม่ถอยอยู่แล้วเหมือนกันเถอะ ทีนี้ก็พอเดินมาเข้ามาในป่าดงใหญ่ พอเข้ามาเห็นยักษ์ตัวหนึ่ง ยักษ์ขนเหนียวว่างั้นเถอะมันขนมันยาวมันขนเหนียว หัวมันบากใหญ่มันนะตาลูกโปนอีกต่างมีเขี้ยวงอกอีกต่างหาก ท้องมันด่างอีกต่างหากตัวมันสูง มือมันเขียวว่างั้นนะที่ท่านบรรยายในพระไตรปิฎกนะ ในชาดกนั่นนะ พอเห็นโอ้อันนี้ไม่ใช่มนุษย์นะมันเกินกว่ามนุษย์ละอันนี้ ถ้าไม่เป็นอมนุษย์ก็เป็นยักษ์แน่ๆเหมือนกัน คืออมนุษย์ก็คือเป็นพวกผีจำแรงเหมือนกัน อันนี้คงจะเป็นยักษ์ว่างั้น แต่เอาเถอะมันมาถึงจุดนี้แล้วข้าถอยไม่ได้เหมือนกันข้าจะต้องใช้อาวุธให้เต็มที่เลยเหมือนกัน แต่นี่ปัญญาวุธกุมาร ตามปกติคนเห็นขนาดนั้นแล้วเห็นผีขนาดนั้นเห็นยักษ์ขนาดนั้นแล้วมันเข่าอ่อนเลยเนี่ยมีแต่จะวิ่งหนีเลยยักษ์มีแต่คว้าจับมาแล้วก็บิดคอกินเป็นอาหารเหมือนกัน แต่ปัญญาวุธกุมารเนี่ย เดินเข้าไปโอ้มึงเป็นยักษ์แล้วว่างั้น ไม่มึงก็กูแล้ววะงั้นนะนี่นะ มันพระพุทธเจ้าทำมาบักปลุกว่าให้สู้ว่างั้นเถอะอย่าถอยว่างั้นเถอะ ไม่ฆ่าก็เองนะวะคราวนี้ว่างั้น เดินเข้าไปก็ พอเห็นเนี่ย บอกกับยักษ์เลยให้ยักษ์งั้น หนีบอกหนีนะ นี่ข้าจะเดินทางกลับไปเมืองกรุงพาราณสี ข้าเนี่ยนะชื่อว่าปัญญาวุธกุมารนะ ผู้ใช้อาวุธทั้งห้าประการ ถ้าเธอกลัวตายแล้วอย่ายุ่งนะ ถ้าไม่กลัวตายแล้วก็จะลองดีกันก็ลองได้เพราะงั้น ตอนนี้ยักษ์ก็เฉยเลยมันไม่กลัวคนอยู่แล้วใช่ไหม ทีนี้ ปัญญาวุฒิกุมารก็ หนีแล้วไม่หนียักษ์มันบอกไม่หนี ทีนี้ก็ ปุบปับเตรียมธนูไว้แล้วเหมือนกันแต่ธนูก็พร้อมเตรียมไว้แล้ว จากนั้นก็เอาธนูมาก็ ปล่อยลูกศรใส่เลยแล้วเหมือนกันแต่ ลูกศรสอนอาบยาพิษ ใส่เข้าไปไปติดตะขนมันเหมือนกันไปติดตะขนยักษ์เหมือนกัน ใส่เข้าไปทีนี้ลูกศรห้อยทุกอันเลยว่ามันไม่ถึงหนังของมันอีกต่างหาก ลูกหนังไปติดแล้วกันห้อยหมดทีนี้ตั้ง50ลูกโธ่ มันไม่ได้ทีนี้ มึงหนีนะ กูยิงมึงไม่เข้าเดี๋ยวกูจะเอาดาบฟันเหมือนกัน ชักดาบออกมา ดาบมันยาว30 องคุลีมันคงจะยาวเติบอยู่มั้งคงจะประมาณสัก3 ศอกนะ ถอดมาได้เลย มึงหนีหรือไม่หนีก็โดดปีเข้าไปฟันเลยนะ พอฟันเสร็จแล้ว ดาบตัวนั้นก็ไปติดอยู่ขนนาคขนยักษ์อีกว่างั้นเถอะ พอติดขึ้นมาก็ footwork ออกมาอีกว่างั้นเถอะ โอ้มึงเอาอีกแล้วงั้น มึงไม่หนีแล้วไม่หนี กูจะ เอา เหลาซัดมึงแล้วกัน เอาเหลามาก็ซัดเข้าไปอีกไปติดขนอีกอย่างเก่าโดด footwork ออกมาอีก ผลที่สุดก็เลยเอาขวานเข้าไปฟันเอาค้อนตะพดเข้าไปตีขามันกันติดอีก ผลที่สุดก็ยังไม่ยอมมึงไม่หนีแล้วไม่หนี อาวุธทั้งห้ากูมีกำปั้นกูมี เท้ากูมีศอกเข่ากูมีเหมือนกัน ผลที่สุดก็โดดเข้าไป กำปั้นชกขา ขวาก็ติด ชกซ้ายก็ติดเตะ ขวาก็ติดเตะซ้ายก็ติดติดกลางเลยทีนี้ ยังหัววะเนี่ยหัวชนเข้าไปอีกติดหัวอีกทีนี้ พูดนะสู้ถึงขนาดนั้นเลยปัญญาวุฒิกุมาร และยังขู่อีกว่าเอ้ยยักษ์ ถ้ามึงกินกูเข้าไป เพชรอยู่ในท้องของกูเนี่ยยังมีอีกนะว่ากัน ถ้ามึงกินเข้าไปมึงท้องมึงทะลุแน่ๆว่ากัน กูกลืนเพชรนะมึงเข้าใจไหมมัน คำว่าเพชรตัวนี้ก็คือปัญญาเหมือนกันเถอะ แต่ยักษ์เนี่ยมันปัญญาอ่อนกว่าเหมือนกันเถอะมันก็เลยโอ้โหถ้าขืนกินคนขนาดนี้เข้าไปเนี่ย กูไม่เคยเห็นใครเลยที่จะเก่งกล้าขนาดนี้นักสู้ขนาดนี้ถ้ากูขืนกินเข้าไปเนี่ย ท้องกูต้องทะลุแน่นะ ผลที่สุดยักษ์ตัวนั้นก็เลย บอกว่าปัญญาวุฒิกุมารข้าไม่เคยเห็นใครเลย ที่จะเก่งกล้าถึงขนาดนี้สู้ถึงขนาดนี้ เพราะนั้นข้าไม่กล้ากินตะแก่หรอกถ้ากินเฉินขืนกินตะแก่ก็ กลัวจะเป็นอันตราย เพราะนั้นข้าให้อภัยข้าไม่ปล่อยเธอไปกลับไปซะงั้น จากนั้นปัญญาวุฒิกุมารก็เลยสอน ยักษ์เอ้ย ที่เธอเป็นยักษ์เนี่ยเพราะว่าเธอทำกรรมชั่วในอดีต เธอไม่มีศีลไม่มีธรรมไม่มีศีลห้าเพราะนั้นให้เธอมีศีลห้าซะนะ อย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อันนี้สงศีลจะคุ้มครองตะแก่ แล้วก็ตะแก่จะ มีความสุข ต่อไปในสัมปรายกภพถ้าเธอทำกรรมหนักอย่างนี้มีแต่ความทุกข์นั่นแหละ จะเข้ามา เหยียบย่ำใจของท่าน เพราะนั้นเอาเราไปแล้วนะเธออยู่ต่อไป นี่แหละ อันนี้ชาตินั่นก็คือพระพุทธเจ้าของเราคือปัญญาวุฒิกุมารคือพระพุทธเจ้า ยักษ์ตัวนั้นคือท่านว่าได้มาเกิดเป็นองคุลิมานฮะ สรุปแล้วก็คือ บริษัทบริวาร พอเห็นกันถึงจะ โกรธยังไงมันก็กินกันไม่ลงเหมือนกันเถอะพร้อมที่จะให้อภัยกันได้เพราะเป็นคนกลุ่มเดียวกัน สั่งสมบารมีเดียวกันครั้งสุดท้ายก็จะได้ พึ่งพาอาศัยกันเหมือนกันเถอะนี่แหละ ยักษ์ตัวนั้นก็เลยยอมสารภาพมานพ ปัญญาวุฒิกุมารก็เดินทางกลับถึงกรุงพาราณสีต่อมาก็ได้เสวยราชสมบัติ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่านี่นะ ท่านทั้งหลาย ชีวิตต้องสู้ อย่าไปอ่อนแออย่าไปปวกเปียก ทำอะไรก็ตามอย่าไปคิดว่า ถ้าเราอ่อนแอแล้วหมดกำลังใจนั่นแหละคนที่หมดกำลังใจนั่นน่ะ จะทำสิ่งไหนก็ไม่ได้สักอย่าง ถ้าชีวิตสู้แล้วนะ มันขาดตกบกพร่องที่ตรงไหน พยายามทำตรงนั้นให้ดีขึ้น ถ้าเราการเรียนการศึกษาเราอ่อนเราก็พยายามเรียนศึกษาให้ดีขึ้น ถ้าเราขี้เกียจขี้คลานเราก็พยายามขยันขึ้น ถ้าเราจิตใจของเราปล่อยเกินไปเล่นกลการพนงพนันสัมมาเลเทเมา อบายมุขเกินไปเราก็พยายามทำให้ดีขึ้นอย่าทำในจุดนั้น ให้เข้มแข็งให้สู้ ในเมื่อสู้แล้วความสำเร็จต้องมีอย่างเราเนี่ย ปัญญาวุฒิกุมารสมัยนั้นเราสู้ ถ้าว่าเราไม่สู้เป็นอาหารยักษ์แล้วมันท่านว่านะอันนี้เราสู้จนผ่านมาจนได้ครองราชสมบัติเนี่ยเพราะนั้นก็ นิทานหรือว่าชาดกในเรื่องนี้ ประมวลลงมาแล้วก็คือให้พวกเราอย่าอ่อนแอ ในการประพฤติปฏิบัติธรรมให้พวกเราเข้มแข็ง ให้พวกเรามีความอดทน ให้พวกเราใช้สติใช้ปัญญา ใช้ความสามารถของเรา จากนั้นก็จะประสบ ความสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่างปัญญาวุฒิกุมารเป็นตัวอย่างเนี่ย อันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าท่าน พูดแนะนำพระสงฆ์ที่องค์หมดกำลังใจ องค์นั้นก็เป็นผู้กระตือรือร้นขึ้นมาทีนี้สู้ว่างั้นเถอะ สู้ ปฏิบัติธรรมให้เข้มแข็งจากนั้นท่านก็ได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลนั่นแหละ นี่แหละพวกเราท่านทั้งหลาย วิธีการทำสมาธินะต้องสู้นะไม่ใช่มันปวดแข้งปวดขาหน่อยหนึ่งแล้วก็หยุด เวลาเรานั่ง ฟังวิทยุโทรทัศน์นิยายฟังหมอร้องหมอรำ สู้ น้ำปากน้ำลายไหลปากยังสู้อยู่งั้นเถอะพลิกซ้ายพลิกขวายังสู้อยู่ทั้งคืน แต่พอเรานั่งสมาธิหน่อยเดียวว่าปวดแข้งปวดขา เราก็บ่นว่าโอ้ทำไมนั่งสมาธิปวดขาเวลาเรานั่งอย่างนั้นปวดขาทำไมเราไม่บ่นแน่ แสดงว่ากิเลสภายในใจของเราเนี่ยมันเป็นกระตักกระตักเลยว่างั้นเถอะ มันไม่พยายามไม่ให้พวกเราสั่งสมคุณงามความดีไม่ให้สั่งพวกเราสร้างความดี แต่สิ่งไหนที่เป็นหายนะเป็นที่สิ่งที่ใจชอบแล้วเราจะทำสิ่งนั้นได้เต็มที่ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะเรื่องสมาธิเวลานั่งสมาธิเนี่ยต้องสู้ กำหนดลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพยายามนั่งให้นานนะนานเท่าที่จะนานได้พอนานลุกขึ้นมาเดิน ขาขวาพุทขาซ้ายโธเดินพุทโธพุทโธเดินจงกรม ที่วัดของเรา ที่พวกเราเห็นไหม ถนนที่รอบวัดนะ ตรงไหนที่มันยาวๆพอเดินสว่างขึ้นมาได้เราเดินเลย เราจับจุดนั่นเดินหากิ่งไม้ไปขวางทั้งสองข้างนะเพื่อไม่ให้มันเดินข้าม เราก็เดินถึงกิ่งไม้แล้วก็กลับมาแล้วก็ถือมากิ่งไม้แล้วกลับมาดูเดินทางที่เรียบๆหาที่เรียบๆมันมีเยอะแยะไปทางจะเดินจงกรมทีนี้ในวัดของเรานะ ถ้าว่าพวกเราฉลาดถ้าว่าพวกเรา มีแต่ อ่อนแอมีแต่นอนอย่างเดียวก็อย่างว่านั่นนะ มันก็มีแต่ ความล้มเหลวในจิตในใจของพวกเราถ้าว่าพวกเราสู้ อย่างปัญญาวุฒิกุมารนะพวกเราจะ เห็นคุณค่าของสมาธิจิตใจของเราจะเข้าสู่ความสงบ เมื่อจิตใจเข้าสู่ความสงบแล้วฝังลึกแล้วทีนี้ ธรรมะเป็นปัจจตัง ผู้ปฏิบัติเองย่อมรู้เองเห็นเองทีนี้ นี่แหละ เมื่อเรานั่งสมาธิทำจิตใจให้สงบ เรานั่งพยายามนั่งยืนเดินนั่ง เมื่อเรามีความพยายามมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นอยู่ตลอดเวลา พยายามไม่ให้เผลอ ให้มีสติสัมปชัญญะอย่างที่ว่าอยู่ในกายตลอด อีกสักวันหนึ่งจิตของเราจะเข้าสู่ความสงบเลย จิตเข้าสู่ความสุขจิตสงบมันเป็นยังไงหลวงพ่อเนี่ยพวกเราก็คงจะถามอีก จิตสงบนั้นมี สมาธิมีอยู่สามขั้น ในหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้สามขั้น คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ คณิกะสมาธิเวลาเรานั่ง สมาธิกำหนดลงมีสติสัมปชัญญะอย่างที่ว่านะไม่เผลอไผลไปที่อื่นนะจิตใจของเราอยู่กับตัว จากนั้นสมาธิจิตของเราจะเข้าสู่ความสงบ มันจะมีเหมือนกับ น้ำหรือว่ามันเหมือนกับไฟ แสงสว่างเข้าสู่จิตใจ มันลักษณะวาบ แต่วาบคราวนี้เป็นมีความเป็นธรรมชาติ และเป็นเย็นมีความสุข มีความสุขมาก แต่เป็นเวลาไม่นาน เพียงชั่วครู่เดียวเท่านั้นเอง อันนี้เรียกว่าจิตเข้าสู่ความสงบเป็นอันดับแรกเป็นครั้งแรกนะว่าคณิกะ บางทีคนเราก็ตื่น พอมันจิตเข้าไปอย่างนั้นตระหนกรู้ตื่น พอตื่นมันก็ถอนออกไปแหละทีนี้ ถอนออกไปแต่ถึงยังไงก็ตาม จิตอย่างนั้นใจอย่างนั้นความรู้สึกอย่างนั้น จำไม่ลืม ในใจของเราจำไม่ลืมโอ้มันจิตมันเป็นใจมันเป็นยังไง ทำไมมันเย็นมีความสุขอย่างนี้วะ แต่มันเพียงชั่วคู่ขนาดนี้ก็ยังมีความสุขขนาดนี้เย็นสบายเหลือเกินนะ มันไม่ลืมในใจของเรา อันนี้เราบอกคณิกะสมาธิ แต่เราพยายามเราไปอย่าไปคิดว่าอยากให้มันเป็นอย่างเมื่อกี้นะอยากให้มันเป็นอย่างเมื่อวาน อยากให้มันเป็นอย่างนั้นอ่ะอย่าคิดอย่างนั้นหาใหม่ ถ้าเราคิดอยากจะให้เป็นอย่างนั้นมันจะไม่เป็น ให้รู้เอาไว้นะอันนี้ก็ให้เรียนเอาไว้เทคนิคตัวนี้อย่าไปคิดว่าอยากจะให้มันเป็นเอาละมันผ่านไปก็ผ่านไปแล้ว ถึงจะทานอาหารอร่อยอร่อยยังไงมันก็ผ่านไปแล้ว มันเป็นอุจจาระไปแล้วไม่ต้องคิดถึงมันอีกละ ต้องหาใหม่ต้องหาอาหารตัวอื่นมาทานอีกบางทีอาจจะอร่อยกว่าตัวนั้นก็ได้ แต่นี่ก็กำหนดใหม่อีกแต่ให้มีสติสัมปชัญญะอย่างเก่านั่นนะ ให้มีสติกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก อย่างเวลานั่งก็ให้มีสติอยู่ในตัวของเราการเคลื่อนไหวของเราเราคิดเรื่องอะไรขณะนี้เดี๋ยวนี้ ให้มีสติอยู่ในความนึกคิด และก็อยู่ในกาย อยู่ในกายด้วยอยู่ในความนึกคิดของเราด้วยไม่ให้ส่งปุงฟุ้งออกไปข้างนอก ถ้าเราทำอยู่อย่างนี้สม่ำเสมอ จิตของเราจะเข้าสู่ความสงบมากกว่านั้นที มันจะเข้ามันจะค่อยอยู่จิตของเราจะไม่ปรุงไม่ฟุ้งออกไปข้างนอก มันจะรู้เท่ารู้ทันรู้ร่างกายของเราว่าเรานั่งอยู่ณสถานที่ใด เราพูดเรื่องอะไรเราก็ทำยังไงเราเคลื่อนไหวยังไง เราจะรู้ได้ตนด้วยตนเองทีจิตไม่หิวไม่โหยไม่กังวลไม่กวาย ไม่กระสับกระส่ายไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่านทีนี้ สติกับจิต ควบคุมกันอยู่ แต่จะให้สงบนิ่งไม่ใช่ รู้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างแต่จิตของใจของเราไม่ส่งออกไปนอก รู้ว่าร่างกายเคลื่อนไหวไปมายังไงเรารู้ อันนี้เรียกว่าจิตที่เป็นอุปจารสมาธิ แต่มันจะไม่ส่งมันจะไม่คิดเรื่องออกนอกลู่นอกทางมันจะไม่คิดปรุงเรื่อง หิวเรื่องยาเรื่องอะไรทั้งหมดเรื่องโลกเรื่องสงสารมันจะไม่ส่งออกไป มันจะอยู่ตามอยู่ที่มันจิตอยากจะให้ สมาธิควบคุม สรุปแล้วก็คือตำรวจควบคุมไอ้นักโทษอยู่ได้แล้วงั้นแต่ก่อนมันเป็นนักโทษหัวแหลมว่างั้นแต่ หลบไปหลบมาหลบมาหลบไปหลบไปหลบมาแต่ทีนี้คราวนี้สติของเราเหมือนกับตำรวจนะจับมา จับผู้ร้ายว่างั้นนะอยู่ ควบคุมให้อยู่ได้ จะคิดเรื่องอะไร จะทำเรื่องอะไรจะพิจารณาอะไร ใจดวงนั้นจะอยู่ ไม่หิวไม่โหยไม่ปรุงไม่ฟุ้งไม่ซ่าน นี่แหละอันนี้เรียกว่าอุปจารสมาธิ จากนั้น เราก็มีความพยายาม ดูใจของเราอยู่ตลอดเมื่อจิตเป็นอุปจารสมาธิแล้ว เราไม่คิดปรุงออกไปข้างนอก เราก็ดูใจของเรากำหนดดูใจของเราสติกับใจของเราเนี่ยไปด้วยกัน เย็นร้อนหนาวหิวกระหายเสียงอะไรมากระทบก็ได้ยิน แต่ไม่ส่งออกไปข้างนอก อันนี้จิตประเภทนี้ว่าจิตอุปจารสมาธิ จากนั้น เรากำหนดดูอีกใจของเราจะเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่งลึกลงไปอีกที ลึกลงไปอีกจิตที่เป็น มันลงไป จากจุดนั้นลงไปอีก คราวนี้ ลงไปถึงอัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธินี่ จิตเป็นอันใดสติเป็นอันนั้น เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยที แต่ก่อน ยังสติคุมจิตอยู่นะ สติคุมจิตไม่ให้จิตคิดปรุงฟุ้งไปทางอื่น แต่พอมันลงไปแล้วสติเป็นอันใดจิตเป็นอันนั้นจิตเป็นอะไรสติเป็นอันนั้น มันจะนิ่งอยู่ด้วยกันทีนี้ เราจะไม่ได้ยินเสียงภายนอกไม่ได้รับรู้สิ่งภายนอกเลยเรานั่งอยู่ณสถานที่ใดเสียงอะไรเสียงรถเสียงราเสียงฟ้าร้องเสียงคู่คน เราจะไม่ได้ยินทั้งนั้น มันจะเงียบนิ่ง จะว่าสติเป็นอันใดจิตเป็นอันนั้นจิตเป็นอันใดสติเป็นอันนั้น อยู่ในอันเดียวกัน ไม่รับรู้ทางกาย ร่างกายอยู่ณสถานที่ใดไม่รับรู้ทั้งนั้น ฟ้าตกฟ้าร้องไม่รับรู้ ไม่ได้ยิน เพราะมันไม่ได้ส่งออกมาทางกายใจเป็นใจเป็นเอกเทศ ใจเป็นของตัวเอง โดดเด่นมาก สมาธิจุดนี้โดดเด่น นี่แหละ จิตถ้ารู้ถ้าผ่านอัปปนาสมาธิมาแล้วนะ พวกเราไม่ต้องถามแล้วว่าตายแล้วเกิดหรือตายแล้วสูญมันรู้ได้ในตนเองมันชัดเจนในตนเองในจุดนี้ เพราะนั้น เมื่อเราเป็นสมาธิบางคนก็ เป็นได้นานนั่งได้นาน ในที่เป็นอัปปนาสมาธิบางคนก็กำหนด ให้อยู่นานก็ได้แต่บางคนก็ไม่ได้นาน เพียงเข้าไปก็ประมาณสัก ครึ่งนาทีและ1 นาทีบางทีก็ 2-3 นาที